โยสวัสดีค่ะทุกคน
เยอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลัคกี้ทรีครับ
เจอกับพวกเรานอกบ้านแบบนี้ เพราะวันนี้เรามีไอเดียทำ challenge สนุกสนุกกันอีกแล้วค่ะ
อ่าฮะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด สาขาพระรามสามครับ
อ่าเราไม่ได้อยู่ที่ตรงอโศกนะ เราอยู่ที่พระรามสาม
ครับ
สำหรับหลาย ๆ คนน่าจะรู้คำล่ำลือของที่นี่เขาลือกันว่าที่เนี่ยอาหารถูกมาก
อืม ใช่
อืมเราเห็นคนรีวิวคนพูดถึงเยอะมาก เราก็เลยอยากจะมาลองทำ
อืม
challenge สุดหินของเราที่เราเคยทำไว้
ครับผม
หนึ่งร้อยบาทกินอะไรได้บ้าง
ที่ Terminal Twenty-one Food Court ครับ
เราไม่ได้จะซื้อทุกเมนูราคาหนึ่งร้อยบาทนะ แต่เราจะกินในงบประมาณแค่หนึ่งร้อยบาท
อืม ใช่
ลองบริหารดูว่าหนึ่งร้อยบาทนี้เราจะกินอะไรบ้างที่นี่
ไปดูกัน
ไป
อ่ะทุกคนครับเนื่องจากว่า food court ของที่นี่เนี่ยประชาชนเยอะมากนะครับเราก็เลยจะทำ
ใช่
challenge กันโดยผลัดกันไปครับอีกคนหนึ่งนั่งเฝ้าโต๊ะไม่งั้นเราจะเสียโต๊ะแน่นอน
ฉันจะเฝ้าโต๊ะเอาไว้ให้ ส่วนล็อกแกก็ไปเลือกเมนู ไปดูกันว่าหนึ่งร้อยบาทล็อกจะซื้ออะไรบ้าง
อ่ะล็อกเริ่มก่อนเลยนะเมนูแรกเดี๋ยวไปเดินหาของกินกันครับทุกคนไปเมนูแรกขอเริ่มต้นด้วยอะไรเบาๆก่อนนะครับของกินที่นี่ราคาเบามากทุกคนเฮ้ยเหมือนจะเจอแล้วครับทุกคนเป็นซาลาเปาได้แล้วทุกคนตอนแรกจะกินซาลาเปาแต่ซาลาเปาหมดก็เลยได้เผือกทอดไส้หมูสับกุ้งมาแทนครับเดี๋ยวไปดูหน้าตากันที่โต๊ะว่าเป็นไง
ว้าว ล็อกนั่นอะไรน่ะ
นี่คือเมนูเผือกทอดไส้หมูสับกุ้งครับทุกคนไม่เคยกินเหมือนกันเลยลองสั่งมา
อันนี้เท่าไหร่
ก้อนเรียกเป็นก้อนได้ไหม
เอ่อ
ลูกลูกละสิบห้าบาท
ก็เป็นสามสิบบาท
อ่าสามสิบบาทครับ
แปลว่าตอนนี้ล็อกเหลือเงินเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทมาจะกินแล้วนะครับนี่เลยจุ่มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจุ่ม
โอ้ย
เป็นอย่างง่าย
หูไส้ข้างในเขาเดี๋ยว
อุ้ยดูดี
มันชุ่มฉ่ำมากอ่ะ
อุ้ยชิ้นใหญ่อยู่นะ
อุ๊ยอร่อยข้างในเป็นเผือกทอดฉ่ำๆหวานๆนี่ครับแล้วก็มีซอสหมูสับกับกุ้งด้วย
จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยคือ
ฟินฟินอยู่อันนี้แต่ว่าอันนี้เขาทอดไว้นานแล้วมันก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ฟิน อ่า เมนูแรกผ่านไปของล็อก มาดูเมนูแรกของฉันบ้างว่าฉันจะได้กินอะไร
อืม กัดไปเลยเช้ง
ไป เดินหาของกินของเรากันดีกว่าวิพูดเลยว่ามันมีร้านน่ากินน่ากินเยอะมาก มีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมากนี่ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แต่เรามีเป้าหมาย อยากกินอะไรที่มันเป็นแนวออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อน มื้อหลักแบบอย่าพึ่งขอกินจุกจิกก่อน แกนี่ไงมันมีลูกชิ้นจิ๋วไม้ละห้าบาทเองไม้ใหญ่สิบบาท เอาไม้ใหญ่หรือไม้เล็กดีไม้ใหญ่หรือไม้เล็กดีเอาผสมกันเลยดีไหมไม่เอาดีกว่าอยากได้ปุกปิกเอาไม้เล็กละกันอีอีจัดไปห้าไม้ยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ นี่นี่คือ the gang ลูกชิ้นจิ๋วปิ้ง you know มากันเป็นบอยแบนด์
อ่าอันนี้คือไม้ละเท่าไหร่อ่ะ
ไม้ละห้าบาท
ห้าบาท
ห้าไม้ก็เป็นยี่สิบห้าบาทคือฉันแบบว่าชอบไซส์ปุ๊กปิ๊กก็เลยเลือกจากไม้ห้าบาทแต่จริงๆถ้าเกิดเป็นชิ้นใหญ่มันไม้ละสิบบาท
อ๋อ มีสองไซส์
เออขอไซส์ปุ๊กปิ๊กอย่างนี้ดีกว่าแล้วเขาให้ซอสมาสองอย่างคืออะไรอ่ะ
ดูจากรูปการแล้วนะครับน่าจะเป็นซอสมะเขือเทศครับแล้วก็น้ำจิ้มไก่
เดี๋ยวนะมีคนกินลูกชิ้นกับซอสมะเขือเทศด้วยเหรอวะ
นั่นน่ะสิอาจจะเป็นสูตรของที่นี่เขาไง
อ่ะ อ่ะลองลองลอง งงๆนะจิ้มน้ำจิ้มไก่ดีกว่า
<laughs>
นี่จิ้มน้ำจิ้มไก่อย่างนี้ดีกว่า ห้าบาท
อืมลูกเดียวหมดเลยสี่ลูก
ถือว่าโอเคเลยในราคาห้าบาทเขาอุ่นมาแบบร้อนด้วยนะบางร้านอะที่เราเคยไปกินบางทีแบบอุ่นแป๊บเดียวข้างในมันยังเย็นอยู่เลยอะ
วาย
แต่อันเนี้ยร้อนทั่วถึง
อืม
แต่แต่มันมีความลูกชิ้นแป้งเยอะไปหน่อย
อ่า
แต่ก็ถือว่าโอเคเพราะมันราคาห้าบาทไงเนาะ
ใช่
ถือว่าแก้ความอยากได้อยู่เหลืออีกสามไม้
ตอนนี้เช้งเหลือเงินเท่าไหร่
อ่าอันนี้ยี่สิบห้าบาท
อ่า
ก็เหลือเจ็ดสิบห้าบาท
อ่าโอเคยังกินอะไรต่อได้เยอะนะครับบอกเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะกินอะไรอย่างต่อไป
ไป
วันนี้รู้สึกเปรี้ยวปากอยากกินเตี๋ยวนะครับทุกคนที่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมากนะครับแต่ว่าเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเหมือนจะเจอแล้วเดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่าราคาไม่แรงบอกเลย อ่าได้แล้วทุกคนสิบห้าบาทเท่านั้นไปกินกันดีกว่า
อุ้ยน่ากิน
นี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับเป็นเส้นเล็กราคาสิบห้าบาทเท่านั้นทุกคนดูปริมาณซะก่อน
ฮะนี่สิบห้าบาทเหรอ
เออสิบห้าบาท
เฮ้ยถูกกว่าที่เราเคยกินก่อนหน้านี้อีก
แถวบ้านเรายังเท่าไหร่ยี่สิบเนาะสิบเก้าบาทยี่สิบบาทอ่ะ
แล้วแถวบ้านเรามันน้อยกว่านี้นะ
เออใช่แต่บ้านเราน้อยกว่านี้อีกนะครับทุกคนอันนี้คือสิบห้าบาทจริงๆนะ
อะลองคีบเส้นขึ้นมาใหม่อีกทีนึงให้ดูปริมาณเส้น
ปริมาณเส้นนะครับนี่ไม่ไม่ได้น้อยเลยนะถ้าเทียบกับราคาสิบห้าบาท
อุ้ย เยอะเยอะอยู่
อืม ดูหมูดูหมูมีลูกชิ้นด้วยมีหมูตั้งสองชิ้นมีตับนะครับนี่ดูหมูยังไม่หมดนี่หมูเยอะ
เฮ้ยให้หมูอุ้ยให้หมูสามชิ้น
อืมนี่อ่ะมีอีกไหมสี่ชิ้นไปเลยอ่ะ
อุ้ยสี่ชิ้นเฮ้ยโอ้โห
เออ คุ้ม
คุ้มมากในราคาแค่สิบห้าบาทเอง
เดี๋ยวลองชิมรสชาติเป็นไง
อ่ะลอง อืม
อืม
เป็นไงเจ้มจ้นไหม
อืมโอเคนะทุกคนรสชาติถือว่าโอเคมากๆเลยถ้าเทียบกับราคาสิบห้าบาท
กินได้แบบเป็นสิบจานอ่ะล็อกเอ้ย
สิบจานก็ร้อยห้าสิบ
เออ
อืมคุ้มมากอันนี้รสชาติดีด้วยครับทุกคน
เฮ้ยหิวแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปหาข้าวที่มันเป็นแบบเป็นมื้อหลักกินบ้างละ
เห็นแล้วเริ่มหิวเลยใช่ไหม
อ่ะไปไปหาของกินของเราดีกว่าร้านที่ฉันจะไปเนี่ยฉันรู้สึกว่าร้านเนี้ยน่าสนใจอยู่ใกล้เรามากเดี๋ยวไปดูกัน
หมูกรอบ
หมูกรอบไม่น่าจะกินได้อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรราคาเท่าไหร่บ้าง Let's go หาของอร่อยกินกันไหนดูซิเฮ้ยมันเป็นร้านกะเพราถาดยักษ์นี่ทุกคนเมนูกะเพราถาดเนี่ยมันเริ่มต้นประมาณหกสิบ something นะแต่ถ้าทุกคนอยากกินราคาประหยัดเนี่ยนี่เลยมีราคาสามสิบบาทด้วยและนั่นคือกะเพราไก่สับของฉันมาดูกันว่ากะเพราไก่สับสามสิบบาทจะเป็นยังไง แกฉันช็อกฉันไม่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้
ทุกคนนี่คือกะเพราราคา
สามสิบบาท
สามสิบบาทได้เยอะขนาดนี้
ได้ทั้งไข่ได้ไส้กรอกด้วย
มีไส้กรอกมาแอบหลบๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับไส้กรอกปลาหมึกน่ารักปุกปิ๊ก
แล้วแกมันเยอะนะเนี่ยแล้วได้น้ำซุปมาอีกหนึ่งถ้วย
อ่ะเทียบกับมือดิเทียบกับมือเนี่ย
เนี่ยแกดูไซส์ถาดแล้วดูช้อนส้อมถ้าบอกว่าอันเนี้ยราคาหกสิบห้าบาทจะเชื่อเลยนะ
ใช่เจ็ดสิบบาทก็ยังเชื่อ
แต่นี่สามสิบ
เออ
กับน้ำซุปถ้วยโต
ครับ
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
มาลองชิมดีกว่า
อุ้ยไข่แบบเยิ้มๆด้วยฉันชอบไข่ดาวแบบนี้แก
นี่จุกๆตึงๆหนึ่งคำหนึ่งคำเลยหนึ่งคำครบทุกเครื่องนะครับ
มา
อืม
อืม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 
รสชาติดีมาก
อืมอืม
อืมไม่เชื่อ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  แอบชิมไม่ให้คุณผู้ดูรู้
ทุกคนกำลังมองอยู่หรอ
เฮ้ยอร่อย
เออแล้วฉันสั่งเผ็ดน้อยไป
อืมอร่อย อืม
รสชาติดีเลย
ถือว่าอร่อยเลยสามสิบบาทเองเหรอเนี่ย
เออสามสิบบาทบ้าบอคอแตก
โอ้ my god บ้าบอมากกินได้ทั้งวันอ่ะ
ตกใจเออเชื่อแล้วที่นี่ถูกจริง
อันนี้อร่อยจริงทุกคนกะเพราสามสิบบาท
ๆอืมขอไปซอยก่อน
เอ่อตอนนี้เราเหลือตังค์ห้าสิบห้าบาทนะครับแต่ว่าอยากกินหมูกรอบมากก็คือหมูกรอบราคามันจะทะลุไปเกินกว่านั้นนิดนึงไงทุกคนแต่เหมือนอันนี้จะมีอุ้ยน่ากินมากเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู เรียบร้อยครับทุกคนทาสหมูกรอบอย่างเราเห็นหมูกรอบทีไรใจหวั่นไหวทุกทีโดนไปแล้วไปกินกันดีกว่า
ไว้ดูดีเหรอมันคืออะไรอ่ะ
อ่าในที่สุดฉันก็ได้กินหมูกรอบมันคือข้าวผัดน้ำพริกเผาขาหมูกรอบทุกคน
ขาหมูแล้วยังกรอบอีกเหรอ
ใช่อ่ะให้ทายราคาจานนี้เท่าไหร่
เอ่อข้าวมันพูนมากดูจากปริมาณแล้วและอันนี้เป็นขาหมูแถมเป็นขาหมูกรอบเนี่ยฉันว่าถูกยังไงก็ต้องสี่สิบห้า
อืม อืม
ห้าสิบ
สามสิบบาทเท่านั้น
บ้า
จานนี้สามสิบบาทครับจริงๆครับ
แกนี่สามสิบบาท ไปทะเลาะกับน้องกะเพราเมื่อกี้ได้เลยชิงแชมป์กัน
มาเดี๋ยวเรามาดูว่ารสชาติเป็นไงนี่เลยหมูกรอบชิ้นหนึ่งชิ้นแล้วก็น้ำพริกเผา
อุ้ยขาหมูอ่ะขาหมูกรอบอ่ะน่ากินมากค่ะแม่
ดูฟันจีดูฟัน
ฟันขโมงนี่ขนาดกินกะเพราหมดไปทานแล้วก็ยัง
เอาเลยครับไปแล้วครับทุกคน
<laughs> ป้า มันเป็นยังไงหมูยังกรอบอยู่ไหมหรือหมูแบบสลดหดหู่ไปแล้ว
ร้อน ร้อน
โว้ย
รสชาติอร่อยมากนึกถึงสมัยตอนเรียนโรงเรียนแล้วแบบสั่งเมนูข้าวผัดน้ำพริกเลยอะ
เอาเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ราคาถูกพอๆกัน
โอ้โถเออแต่มันทำให้นึกถึงตอนเรากินอาหารโรงเรียนจริงๆมันราคาถูก
คือรสชาติเขาดีมากทุกคนแล้วหมูเขายังกรอบมากอยู่เลยไม่เชื่อเดี๋ยวกัดแบบเน้นๆย้ำๆตึงๆตรงนี้เลย ดีมาก
กรุบกราบ
ในราคาสามสิบบาทมันโคตรคุ้มอะครับ
ตาฉันฉันยังเหลือเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวฉันขอไปคิดเลขกันนะ
ส่วนล็อกเหลือยี่สิบห้าบาท
ตอนนี้ก็ยังเหลือยี่สิบห้าบาทเหรอ
อืมยังไม่หมดเลย
กินไปกี่อย่างแล้วหนึ่งสองสามสามอย่างแล้ว
ทำไม่อ่ะอืม
โอเคเช้งเหลือตังสี่สิบห้าบาทน่าจะกินได้อีกอย่างสองอย่างไปดูกันดีกว่าว่าเราจะกินอะไรได้มาฉันมีโจทย์ของฉันอยู่คือฉันอยากกินของหวานแล้วก่อนหน้านี้กินของคาวไปสองอย่างแล้วใช่ป่ะเริ่มแบบอยากกินอะไรหวานๆมาดูกันว่าสี่สิบห้าบาทเนี่ยกินอะไรได้บ้างสี่สิบห้าบาทจะกินของหวานอะไรได้บ้าง เฮ้ยฉันเจอร้านน้ำปั่นผลไม้ นี่นี่นี่เป็นน้ำปั่นอย่างนี้เลย นี่ไงนี่ไงเราสามารถกินสตรอเบอรี่ปั่นได้ราคายี่สิบห้าบาทโอเคโดนสตรอเบอรี่ปั่นไปหนึ่งแก้วยี่สิบห้าบาทแต่ว่าเรายังเหลืออีกยี่สิบบาทเพราะว่างบเรามันเหลือสี่สิบห้าบาทใช่ไหมสตรอเบอรี่ปั่นมันแค่ยี่สิบห้าเองอะเดี๋ยวขอเดินหาดูว่ายี่สิบบาทกินอะไรได้อีกไหม นี่ไงฉันกินอันนี้ได้หนึ่งอันฉันเหลือยี่สิบบาทอันนี้สิบเก้าบาทเราจะเหลือเงินหนึ่งบาทด้วยนี่น้องปังปิ้ง จัดไปเลยของหวาน
โอ้โหเขานี่มาทั้งของหวานและเครื่องดื่ม
นี่คือสี่สิบห้าบาทสุดท้ายของฉันและฉันใช้เหลือหนึ่งบาทด้วยเหรอ
บ้าบอสองอย่างยังเหลือหนึ่งบาทอีกเหรอ
อันนี้สิบเก้าบาท
เฮ้ย
และอันนี้ยี่สิบห้าบาท
มันน่ากินทั้งนั้นเลยมันคืออะไรบ้าง
อันนี้คือปังปิ้งไส้นมทะลักแกดูไส้เขาสิแบบว่าทะลักมาก
โอ้โห เยิ้มเบรอบราออกมาเลย
และแบบปิ้งอุ่นๆร้อนๆกับน้องสตรอเบอรี่ปั่นที่แบบสตรอเบอรี่แท้ๆแบบเป็นเนื้อสตรอเบอรี่เต็มๆขอชิมน้องคนนี้ก่อนเลยละกันนะขอ
ได้เลย
เอาละนะ
อืม
หนึ่งสองสาม
พนันกันว่ามันต้องปากเละแน่นอนครับ
อืมอืม
<laughs>
อืมไส้อร่อยมาก
ไหนๆดูดิ
ดูดิไส้มันแบบเน้นๆไส้เยอะมากจริงๆ
โอ้ไส้มันยังทะลักออกมาอีกอะทุกคน
นี่เดี๋ยวบีให้ดูเดี๋ยวบีให้ดู
โอ้ my โอ้ my god โอ้ my god คุ้มค่ามาก
วิไส้มาถึงตูดเลยนะ
มาถึงตูดครับทุกคน
สิบเก้าบาทไอ้บ้าเอ้ยไปไปซื้อเพิ่ม ไม่ได้แล้วงบหมดแกสิบเก้าบาทความสุข
ไม่เชื่อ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 
บอกเลยว่ามันความสุขมันอร่อยมากมันร้อนๆปังปิ้งข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่มๆชุ่มๆซอส
เกินราคามากอันนี้เกินราคาต้องลอง
สิบเก้าบาทบ้าไปแล้วอย่างสุดท้ายของฉันในวันนี้ล้างปากด้วยน้ำสตรอเบอรี่ปั่นสดๆ สดชื่นหวานกำลังดีไม่หวานโดดฉันเหลือหนึ่งบาทที่ไม่น่าจะกินอะไรได้แล้ว
เออ
ก็ถือว่าผ่านละกันถือว่าแบบผ่าน
อ่า
challenge นี้แต่แกยังเหลือเท่าไหร่ยี่สิบห้าบาท
ล็อกเหลือยี่สิบห้าบาทเพราะฉะนั้นสิ่งล็อกยังไม่ได้กินก็คือน้ำแล้วก็ของหวานเหมือนกันครับล็อกก็จะไปหาน้ำกับของหวานกินเช่นเดียวกันครับไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้กินอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนห้ามซื้อขนมปังปิ้งซ้ำฉันนะ ฉันรู้ว่าแกอยากกินอีกก้อนหนึ่ง
เออเออไม่ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำขนมปังปิ้งอร่อยขณะนี้ล็อกเหลือเงินยี่สิบห้าบาทนะครับทางเลือกไม่เยอะครับตัวเลือกน้อยแต่น่าจะกินของหวานได้นะอุ๊ยเจอแล้วเจอแล้วทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเมนูซ้ำห้ามเมนูซ้ำ
เรียบร้อยแล้วทุกคนรสชาไทยนะครับที่เราสั่งไปน่ากินมากลูกนี้สิบห้าบาทเท่านั้น
งอยทำไมหน้าตาไอติมมันดูปุกปิกกลมกิ๊กงั้นน่ะ
ไม่คิดว่าเงินยี่สิบห้าบาทจะได้ทั้งไอศครีมหนึ่งลูกแล้วก็น้ำหนึ่งขวดครับทุกคน
พ่อ
เหลือสองบาทด้วยแก
อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ไอศครีมสิบห้าบาทน้ำเปล่าแปดบาทครับ
หน่อยแน่แกเกทับฉันเหรอฉันเหลือหนึ่งบาทแกเลยเหลือสองบาทเหรอ
ฮะผมชนะนะครับ <laughs> มาชิมกันดีกว่า
มามันคือไอติมอะไรอ่ะ
เป็นไอติมชาไทยครับ
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> ยังไม่เชื่อแล้วรีบไม่เชื่อไปไหน
อยากกินบ้างอะ
อืมเฮ้ยถือว่าเข้มข้นมากสำหรับราคาแค่นี้อ่ะอร่อยเลยทุกคน
ชาไทยไหมมีความชาไทยไหม
มันหอมชาเหมือนกันนะแล้วก็มีความเหนียวนุ่มของไอศกรีมอืมดี
ไม่เชื่อหรอก
จะลองไม่เชื่อหรอก
ชิมชิมน้ำเปล่าไปชิมน้ำเปล่า
ได้ได้ได้ครับครับเจครับ
อืม
น้ำเปล่าต้องรีวิวไหม อ่าน้ำเปล่าราคานี้หาได้ทั่วไปนะครับแปดบาท
เอ้ยไอติมชาไทยมันเจ้มจนอยู่นะ
ทุกคนตอนเมื่อกี้ตอน ทุกคนตอนเมื่อกี้มันมันมันเท่านี้นะมันแหว่งไปเยอะเหมือนกันนะ
เอ้ยไม่มีหายไปนิดเดียว
อืมอร่อยอร่อยเลยอร่อย
ถือว่าเป็น challenge หนึ่งวัน หนึ่งร้อยบาทของเราที่แบบฟินมาก
ฟินมากคุ้มค่าสนุกมากด้วยครับ
แนะนำเลยสำหรับใครที่อยากจะหาของกินที่แบบกินได้อิ่มๆ อร่อยๆ ในราคาประหยัดอะ Terminal Twenty-One สาขาไหนก็ได้ที่ทุกคนสะดวกตรง food court นะ ย้ำว่า food court นะ ถ้าไปเข้าตามร้านอาหารก็จะเป็นราคาตามร้านนั้นๆนะจ๊ะ
ไม่ใช่ไปกินซิตเลอร์ที่ Terminal Twenty-One แล้วบอกว่าไม่เห็นถูกเลยกันไม่ใช่นะ
ไม่ได้ฉันหมายถึง
ไม่ได้
food court
อืม food court
คือฉันขาดใจในราคาอันถูกแสนถูก ฉันเลยไปหาข้อมูลมาล็อก
อืม
food court ของ Terminal Twenty-One อะทำไมมันถึงถูกกว่าชาวบ้านใช่ปะ
อืม เออ
ปกติถ้าเกิดจะมาขายของในเนี้ยก็ต้องมีจ่ายค่าเช่าห้างใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องขายอาหารโดยการบวกค่าเช่าห้างไปด้วยต้นทุนมันก็เพิ่มเพราะฉะนั้นอาหารในห้างก็จะแพงกว่าข้างนอก
อืม อืม
แต่ที่ Terminal จากที่เช้งไป research มานะเขาเก็บค่าเช่าน้อยมากหรือแทบไม่ได้เก็บเลย
โอ้
ทำให้ร้านค้าในเนี้ยใน food court เนี้ยเขาสามารถขายอาหารได้ในราคาที่ต้นทุนต่ำลงมา
อืม
เราเลยได้กินของอร่อยแล้วก็จำนวนเยอะมากในราคาแค่สามสิบบาทงี้ไง
จริงครับทุกคน
เป็นกลยุทธ์ของทางห้างเขานะถือว่าดีมาก
อืม ดีมาก
ประสบความสำเร็จมากเพราะว่าพูดจริงๆ
คนเยอะมาก
คนเยอะมากแกดูผู้คนมากมายก่ายกองแล้วแบบเราเนี่ยลุกจากที่นั่งไม่ได้นะลุกไปปุ๊บคนนั่งปั๊บเลยด้วย
เคยได้ยินไหมครับลูกเสียม้าที่นี่เลยครับ
นั่นแหละถ้าทุกคนชอบนะคะอยากให้เราทำคอนเทนต์นี้ที่ไหนอีก
ชอบ ชอบมากชอบชอบมาก
คอนเทนต์กินใช่ไหม
หนึ่งร้อยบาทได้กินอะไรเยอะมากวันนี้
ถ้าอยากดูอีกอยากให้เราไปทำ challenge หนึ่งร้อยบาทกินอะไรได้บ้างที่ไหนอีกก็คอมเมนต์มาหรือใครไปเจอห้างที่ถูกกว่านี้อีกก็เมนต์มา
อืม อืม มีก็
<laughs> เราจะไปท้าพิสูจน์กัน
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเหมือนเดิมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
อืม ลาไปก่อนบ๊ายบายวิว
ไม่เชื่อเราไม่เชื่อเรา
ไม่เชื่อรอบเดียวก็พอแล้วมั้ยไม่เชื่ออะไรหลายๆรอบนะ
โอ้เสียวปัน
กัดซะคำใหญ่เลย บ้าบอ